สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รับรถเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 4 ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลา ยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU61 90 แรงม้า รถห้างแท้จดทะเบียนปี 2545 ครับ รถห้างแท้สามารถโอนย้ายได้ทุกจังหวัด เครื่องเป็นเครื่อง Toyota 11B 90 แรง ช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ คัสซีสวยเดิมตลอดเส้น กระบะบรรทุกช่วงยาว 3 เมตร เปิดได้ 3 ด้านครับ รถขับดีวิ่งดีพร้อมใช้งานเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถ 4 ล้อกลางไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายเพียง 139,000 บาท 139,000 บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ